คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะในแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์นะคะวันพฤหัสบดีเนาะเพื่อนๆคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเรามาดูเลยนะคะเพื่อนๆหวยลาวพัฒนาสูตรหางเดียวนะคะ สูตรหางเดียว วิ่งรูดตัวเดียวเลยนะคะ วิ่งรูดตัวเดียวก็คือเลขสองนะคะเพื่อนๆมีสองศูนย์นะคะ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองห้านะคะ สองเจ็ด สองแปดแล้วก็สองเก้านะคะเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆจะรูดสองทั้งหมดเลยก็ได้นะคะอันนี้ก็ขาดศูนย์ สองสี่นะคะแล้วก็สองหกเนาะ เพื่อนๆวิ่งรูดไปเลยนะคะเลขสองเนาะเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะเป็นเลขที่ตรงกับ ใจเพื่อนๆก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะเพื่อนๆที่สำคัญต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ทุกๆคลิปนะคะซื้อหวยเพื่อนๆอย่าลืม ตัวกลับด้วยนะคะ อย่าลืมตัวกลับเนาะเพื่อนๆคะคลิปนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ เลข เป็นเลขที่เพื่อนๆชอบก็นำไปเลือกซื้อนำไปเสี่ยงโชคได้นะคะแต่ถ้าเลขที่ตั้มให้ยังไม่เพื่อนๆยังไม่ชอบก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะคะเพื่อนๆ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะรวยรวย เฮงเฮงปังปังนะคะวันนี้เพื่อนๆจะรับทรัพย์นะคะทั้งหวยลาวพัฒนาลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆหวยฮานอยด้วยนะคะหวยหุ้นด้วยเนาะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย